จากการที่ผมลงพื้นที่นะครับล่าสุดที่ภูเก็ตได้พูดคุยกับทางกลุ่มเปาแล้วก็ทางเขตอุเขตอุบอกว่าเขามีลูกค้าที่เชิญชวนมาใช้ Krungthai Business เราก็ตื่นเต้นดีใจเพราะว่าเราเคยประสบความสำเร็จในเรื่องของกรุงไทยคอร์ปอเรทมาแล้วในในภาครัฐแต่ส่วนเอกชนเองเนี่ยเรายังไม่มีลูกค้าที่ใช้เรื่องของ Krungthai Business เลยนะครับแล้วก็ทางเขตอุนำเสนอว่ามีลูกค้าคุณสาวันนะครับไทยอินโดเนี่ยใช้ในเรื่องของ Krungthai Business
ท่านเข้าสู่บ้านไร่ตะวันหวานนะคะพบกับดิฉันวิทยากรนะคะนางสาวสุภาพรบัวบุญนะคะหรือเรียกง่ายๆว่าไกด์น้องสุนะคะเป็นไกด์ท้องถิ่นประจำที่นี่นะคะซึ่งบ้านไร่ตะวันหวานนะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรค่ะตามแนวของโครงการประชารัฐนะคะซึ่งมีเจ้าของชื่อว่าคุณสาวันตันนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววันตัน กรรมการผู้จัดการบริษัทไทยอินโดปาล์มออยล์แฟคทอรี่จำกัด ได้บ้านไร่ตอนหวานนะคะอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือรองประธานสภาอุตสาหกรรมภาคใต้ค่ะ
จริงๆเนี่ยเริ่มรู้จักลูกค้าค่ะจากรองผู้จัดการ ซี อาร์ เอ็ม ของสาขาลำทับนะคะ เนื่องจากปกติเนี่ยลูกค้าเนี่ยเขาจะมีการทำปริมาณธุรกรรมเยอะอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในการโอนเงินนะคะ เฉลี่ยประมาณวันละ สามสิบ รายการนะคะ รวมถึงการเบิกเงินสดค่ะต่อวัน สองถึงห้า ล้านบาทนะคะ เพื่อใช้ในลานเทของลูกค้านั่นเองค่ะ ก็คือตามปกติอะค่ะ ลูกค้าเนี่ยเขาจะต้องฝ่ายบัญชีของบริษัทนะคะ เขาก็จะเดินทางมาที่สาขา จากนั้นเขาก็จะมาเบิกถอนเงินสดจากเราประมาณ สองถึงห้า ล้านบาทต่อวัน พอเบิกเงินสดเรียบร้อยปั๊บก็จะมีรายการโอนมาด้วย เพราะว่าคู่ค้าเขาจะเยอะมาก
ตัวคู่ค้าเองก็กลับเอาเงินเข้ามาในกรุงไทยอีก
ทีนี้ก็จะเป็นลักษณะของการทำงานแบบวนลูป
เราต้องใช้กำลังคนเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยนะครับถ้าเราสามารถตัดวงจรเงินสดออกไปได้
ซึ่งสาขาเขาก็มองเห็นว่าถ้าสามารถลดปริมาณงานตรงนี้ลงได้ค่ะ ก็จะช่วยให้สาขาสามารถบริการได้เยอะมากขึ้นค่ะ Krungthai Business ถ้าให้พูดง่ายๆ ถ้าเปรียบเทียบถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเวลาจะโอนเงินเติมเงินจ่ายบิล เราจะต้องใช้ตัวแอปพลิเคชันกรุงไทย Next ใช่ไหมคะ แต่สำหรับ Krungthai Business ก็จะเป็นตัวที่คล้ายๆกับกรุงไทย Next เป็นโรงงานโรงแรมนะคะ ผู้ประกอบการต่างๆ ที่สนใจที่จะทำการทำธุรกรรมด้วยตัวเองนะคะ ก็จะมีความสะดวกสบายมากขึ้น ก็จะเป็นลักษณะของการทำธุรกรรมออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะ
ด้านธุรกิจนะคะดิฉันก็ใช้ Krungthai Business นะคะใช้แล้วรู้สึกว่าดีมากเลยนะคะจากที่ดิฉันเรื่องของเวลาด้วยนะคะแล้วก็เราต้องไปทำธุระที่ธนาคารนะหลังจากที่ทางธนาคารนะคะได้เข้ามาแนะวิธีการใช้นะคะฉันคิดว่ามันใช่เลยนะคะแล้วก็มันปังมากนะคะด้วยเราเป็นผู้บริหารแล้วแล้วก็ต้อง ไปทำธุระนะคะมีทั้งประชุมด้วยแล้วเนี่ยยิ่งเราได้ของ Krungthai Business แล้วฉันคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ใช่ค่ะ
สำหรับในส่วนของ Krungthai Business เนี่ยจะช่วยมากๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าจากเดิมเนี่ยที่เราเข้าไปแนะนำลูกค้าเรียบร้อยลูกค้าชอบในการใช้แล้วนะคะ
ปรากฏว่า transaction ที่เกิดขึ้นเนี่ยจาก ห้าร้อย transaction นะครับ เราลดเหลือประมาณแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ transaction แค่นั้นเองนะครับ มันจะเป็นการลด transaction ได้เยอะ แล้วก็เป็นจำนวนที่เราเห็นได้จริงๆนะครับในส่วนนี้ครับ
ค่ะสิ่งนี้เองนะคะยังคิดว่าเป็นความสะดวกที่อยากให้ทุกคนนะคะได้มาใช้นะคะ Krungthai Business นะคะนอกเหนือจากที่เราจะจ่ายค่าปาล์ม ให้กับลูกค้าแล้วนะคะผลปาล์มเนี่ยเราก็ยังได้ให้พนักงานของเรานะคะใช้บริการไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนในการ banking นะคะบริษัทเราก็จะต้องใช้อีกหลายอย่างในค่าใช้จ่ายทั่วไปนะคะไม่ว่าเป็นคู่ค้าของบริษัทเราด้วยนะคะเราก็สามารถที่จะโอนได้ในเวลาที่สั้นที่สุดเร็วที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเราจะประหยัดทั้งเวลานะคะแล้วก็ความสะดวกความแม่นยำนะคะทางของธนาคารเองก็มีมาตรการในการป้องกันนะคะที่มีการล็อกอยู่หลายชั้นด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เกิดความมั่นใจให้กับเรานะคะว่าเรามีความปลอดภัยในขั้นสูงนะคะ
บ้านไร่ตะวันหวานนะคะ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งค่ะ ตำบลดินแดง อำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่นะคะ บนเนื้อที่กว่า หกร้อย ไร่ค่ะ โอบรอบๆด้วยภูเขาและธรรมชาติแบบป่าดิบชื้นภาคใต้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ลูกค้าสามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ
จากประสบการณ์นะคะของดิฉันที่ได้มาเจอกับทางธนาคารกรุงไทยนะคะสาขาลำทับนะคะแล้วก็ทั้งในส่วนกลางของจังหวัดกระบี่ด้วยนะคะที่ได้เข้ามาแนะนำ Krungthai Business นะคะขอให้แนะนำทางผู้ประกอบการในส่วนพื้นที่ต่างๆนะได้ใช้เพราะว่ามันไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดอย่างฉันเองนะคะเราเข้าสู่สูงวัยแล้วนะคะแล้วเราเป็นผู้บริหารแล้วด้วยเนี่ยถ้าเราต้องนั่งทำรายการอยู่เนี่ยฉันคิดว่าไม่สะดวกนะคะก็อยากจะให้น้องๆทางธนาคารนะคะช่วยแนะนำเพราะบางทีผู้บริหารบางท่านเนี่ยซึ่งเรายังเป็นคนรุ่นเก่าอยู่นะคะไม่กล้านะคะที่จะใช้ฉันคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ง่ายมากก็อยากจะให้น้องๆของธนาคารนะคะได้แนะนำกับผู้ประกอบการนะคะแล้วก็ลูกค้าทั่วไปนะคะว่าให้ใช้นะคะ
Krungthai Business ตอบโจทย์ลูกค้าเพราะมีความสะดวกสบาย สามารถทำธุรกรรมด้วยตนเองได้ทุกที่ทุกเวลา Product นี้จึงเหมาะกับลูกค้ากลุ่ม เอส เอ็ม อี Krungthai Business เนี่ยจะทำให้ปริมาณธุรกรรมของสาขาเนี่ยลดลง และการสำรองเงินสดที่จะให้บริการลูกค้าเนี่ยลดลงด้วย พนักงานเนี่ยมีเวลา เหลือมากขึ้นในการที่จะไปให้บริการ แล้วก็นำเสนอ ผลิตภัณฑ์อื่นๆให้กับลูกค้าทั่วไปอีกด้วยค่ะ
โลกมันกำลังจะเปลี่ยนไปนะคะ เพราะฉะนั้น World Change เราก็ต้อง change ตามนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของบริษัทอื่นๆนะคะดิฉันก็ขอแนะนำนะคะให้น้องๆเข้าไปนะคะ อธิบายแนะนำนะคะ ให้ใช้ Krungthai Business ค่ะ
ถ้าจะใช้บริการตอนนี้เราจะมี สอง แพ็กเกจด้วยกันนะคะ แพ็คเล็ก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท ใช้ในการโอนเงินเติมเงินจ่ายบิลนะคะ จ่ายในส่วนของภาษีสรรพากรก็ได้ จ่ายค่าประกันสังคมก็ได้ แต่สำหรับในองค์กรขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ แนะนำเป็นแพ็คใหญ่นะคะ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทเท่านั้น อันนี้โอนฟรีไม่อั้นนะคะ และที่สำคัญถ้าเกิดว่ามีบริษัทนะคะ มีพนักงานอยู่ในโรงงานด้วยนะคะ ก็จะช่วยให้ลูกค้าสามารถใช้วิ่งเปโรนะคะ กับทางธนาคารได้เลยค่ะ
สำหรับภาคใต้นะฮะ Krungthai Business เนี่ยมันก็มันเป็นอีก product หนึ่งที่ธนาคารออกมาคู่กับไอ้กรุงไทยคอร์ปอเรทนะฮะซึ่งเราจะใช้กับธุรกิจ แต่ตัวนักธุรกิจเองหรือผู้ประกอบการทางภาคใต้เองเนี่ยมันก็ค่อนข้างหลากหลายนะครับ เพราะหลากหลายที่การที่จะสื่อสารให้ลูกค้าให้มั่นใจให้เชื่อถือเนี่ยนะครับตัวพนักงานเองก็ต้องแม่นนะครับในทั้งเชิงลึกและเชิงกว้าง บางครั้งนี่เราต้องใช้เวลานะครับพอสมควรนะครับในการที่ว่าจะไปสื่อสารให้ลูกค้าเข้าใจและเชื่อถือ เพื่อจะมาใช้บริการกรุงไทย Business นะครับซึ่ง ในสำนักงานของกลุ่มเครือข่ายภาคใต้เนี่ยฮะเราให้ทางสำนักงานเขตกระบี่ นะครับเป็น pilot แล้วก็เป็นตัวขับเคลื่อนโปรเจกต์เป็นตัวอย่างนะครับซึ่งเราก็ได้ สื่อสารนะครับแล้วก็นำเสนอกับลูกค้าซึ่งมันต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ฮะทางเขตกระบี่เนี่ยเริ่มรันงานออกไปแล้วแล้วก็ปัญหาทั้งตัวลูกค้าและตัวสาขาหรือตัวพนักงานเองเนี่ยฮะก็มีความเข้าใจมากขึ้นเพราะงั้นตอนนี้กรุงไทย Business เนี่ยถูกขับเคลื่อนไปโดยสำนักงานเขตกระบี่และจะขับเคลื่อนไปในกลุ่มภาคใต้ต่อไปผมมั่นใจเนาะว่าโครงการนี้กรุงไทย Business เนี่ยจะขับเคลื่อนไปในกลุ่มภาคใต้ได้ดีนะครับ
ผมอยากให้ท่านกลุ่มท่านภาคท่านเขตและผู้การสาขาทุกๆท่านนะครับอันนี้เป็นโมเดลเลยเป็นต้นต้นตำรับเลยครับของกรุงไทย Business ของเรา
เหมือนตัวธุรกิจที่เราได้ทำไปแล้วนะครับของไทยอินโดปาล์มนี่ฮะที่เราทำไปนี่ฮะ
ผมว่าเป็นจุดแข็งแล้วตอนนี้เราพร้อมนะครับที่จะไปนำเสนอให้กับทางภาคเอกชนทุกภาคส่วนเลยวันนี้เป็นต้นแบบนะครับผมอยากสร้างความมั่นใจให้กับทั้งกลุ่มภาคเขตและผู้การสาขาและพี่น้อง ซี อาร์ เอ็ม ทุกๆท่านด้วยนะครับว่าเรามีของดีเราต้องเอาของดีเนี่ยนะครับไปนำเสนอให้ลูกค้าของเราด้วยนะครับเชิญชวนครับ
ไปตัดต่อเองนะคะ
อ๋ออ๋อทำไมอ่ะเอาลีจริงเหรอ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับโอ้ รอเรือด้วยก็มา
ใช้ได้หรือเปล่า ถ้าใช้ไม่ได้ค่อยมาเดี๋ยวให้พี่ต้นอ่านถ่ายให้ใหม่ ขอบคุณมากขอบคุณ